รัฐบาลของประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงใช้อำนาจพิเศษตามรัฐธรรมนูญที่ทำให้รัฐบาลสามารถผ่านกฎหมายได้โดยไม่ต้องพึ่งพาการลงคะแนนเสียง เท่ากับเป็นการยอมรับว่าเสียงข้างมากในสภาไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขเพิ่มอายุเกษียณจาก หกสิบสี่ ปีเป็น หกสิบสี่ ปี โดยในช่วงเช้าวุฒิสภาได้ลงมติรับร่างดังกล่าว แต่การที่สสฝ่ายค้านฝ่ายขวาในสมัชชาแห่งชาติไม่เต็มใจที่จะลงคะแนนเสียง ทำให้รัฐบาลประสบความพ่ายแพ้ในสภาล่าง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกระตุ้นให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ตามความคาดหมายของทุกฝ่าย มีประชาชนหลายพันคนรวมตัวกันที่หน้าอาคารรัฐสภาในจัตุรัสคองคอร์ดใจกลางกรุงปารีส โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามจราจลคอยควบคุมสถานการณ์คุกรุ่นของผู้คนที่โกรธเคืองกับการยัดเยียดกฎหมายโดยไม่ผ่านการลงคะแนนเสียงและไม่จัดทำประชามติ สถานการณ์ที่รุนแรงในกรุงปารีสส่งผลให้มีผู้ถูกจับกุมมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนในข้อหาพยายามสร้างความเสียหาย ทั้งนี้จากผลสำรวจความคิดเห็นพบว่ามากกว่า สองในสาม ของชาวฝรั่งเศสคัดค้านการยกเครื่องระบบบำนาญ โดยผลสำรวจล่าสุดแสดงให้เห็นว่าประชาชนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คัดค้านการออกกฎหมายด้วยวิธีนี้ ขณะที่ผู้คนจำนวนมากกำลังสูญเสียศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยของฝรั่งเศส
Fort du soutien de la grande majorité de la population, mobilisée depuis des semaines, l'intersyndicale continue à exiger le retrait de cette réforme en toute indépendance dans des actions calmes et déterminées. Elle décide de poursuivre la mobilisation et appelle à des rassemblements syndicaux de proximité ce week-end et à une nouvelle grande journée.
ด้านสหภาพแรงงานและนักวิเคราะห์การเมืองเตือนว่าการใช้มาตรา สี่สิบเก้าจุดสาม ของรัฐธรรมนูญอนุมัติร่างกฎหมายนี้และนำไปบังคับใช้โดยไม่มีการลงคะแนนเสียง เสี่ยงที่จะทำให้เกิดความรุนแรงของฝ่ายค้าน และจะตัดทอนความชอบธรรมของกฎหมายตามระบอบประชาธิปไตย โดยผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองกล่าวว่าการออกกฎหมายสำคัญเช่นนี้โดยไม่มีการลงมติของรัฐสภา เสี่ยงที่จะทำให้คนในประเทศเป็นปริปักษ์กันมากขึ้น และเพิ่มความรู้สึกต่อต้านมาครงอย่างรุนแรงมากขึ้นไปอีก ขณะที่สหภาพแรงงานเรียกร้องให้หยุดงานประท้วงและเดินขบวนครั้งใหญ่อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม โดยเรียกความเคลื่อนไหวของรัฐบาลว่าเป็นการปฏิเสธระบอบประชาธิปไตยโดยสิ้นเชิง
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store